วันนี้นะคะจะพามาเยี่ยมชมออฟฟิศที่กล้าพูดได้เลยว่าสวยที่สุดในปทุมธานีจะหน้าตาเป็นยังไง และเป็นบริษัทอะไรติดตามชมค่ะ และที่นี่ก็คือบริษัท SMC Thailand มหาชนนะคะ เป็นบริษัทอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นด้านระบบ Pneumatic ซึ่งต้องบอกว่าทุกๆอุตสาหกรรมต้องมีสินค้าของ SMC อย่างแน่นอนค่ะ และเพื่อตอบสนององค์กรที่เติบโตทั้งในด้านของบริษัทและพนักงานนะคะ จึงเนรมิตพื้นที่ที่เป็นมากกว่าออฟฟิศต้องเรียกว่าไม่ใช่เพียงแค่ co-working space แต่ที่นี่คือ Training หรือ Learning Center ที่สามารถที่จะรองรับทั้งบุคคลภายนอกและบุคลากรภายในทำให้ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านระบบเทคโนโลยีระบบ Pneumatic ที่ 1 ของประเทศไทยและทั่วโลกค่ะ
SMC เราเนี่ยเราไม่อยากจะอยู่ในการจำเจในการทำงาน ก็เลยมีไอเดียที่จะออกแบบการทำงานให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้ปลดปล่อยความคิด เมื่อเรามีความคิดสร้างสรรค์แล้วไม่มีความเครียด มีความสมดุลในการทำงาน ประสิทธิภาพในการทำงานก็จะดีขึ้นนะคะ เรายังพยายามที่จะให้มีหลากหลายสไตล์โต๊ะประชุม มีมุมส่วนตัวในการนั่งทำงานที่มีสมาธิมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ย SMC เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับลูกค้า partner หรือสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้สถานที่ของเรา เพื่อที่จะเปิดโลกทัศน์ให้มีบรรยากาศการทำงานที่มีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในองค์กรของเรานะคะ
คงไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมคะว่าถ้าบอกว่ามาตรฐานการทำงานของญี่ปุ่นปุ๊บนี่คือ High Standard ในการทำงาน เพราะเขาเนี้ยบละเอียดตั้งแต่เราจะดิวงานในทุกๆ step นะคะที่นี่ละเอียดละออในเรื่องของการเลือกวัสดุการทำแบบที่ต้องเก็บรายละเอียด จะต้องเนี้ยบและความแข็งแรงทนทานในทุกๆ ขั้นตอนด้วย กับพื้นที่ 300 square meter ตรงนี้นะคะ แต่เราจะต้องออกแบบให้ท้าทายมาก ต้องมีมุมทำงานที่แตกต่างกันกว่า 20 มุมเพื่อความหลากหลายของความไม่จำเจในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทำงานเดี่ยวก็ได้นะคะหรือจะเป็นกลุ่มที่สามารถจะทำงานและ create idea ใช้ทุกๆมุมเป็น meeting แบบ informal ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ ว่ามีอะไรที่สะท้อนถึงการดูแลที่ง่าย ความแข็งแรง และความคงทนของวัสดุและไอเดียในการเลือกใช้ในการตกแต่งของเรา และการเริ่มงานที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเริ่มงานแบบพื้นที่เปลือยเปล่า ที่นี่เนี่ยมีการสร้างบางส่วนมาแล้วกับอาคารนะคะ เพราะอาคารแห่งนี้เป็นอาคารสร้างใหม่ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่เขาปูเรียบร้อยมาอยู่แล้ว ถ้าสังเกตได้ใช้ของที่มีคุณภาพและแข็งแรงทนทานมาก ในการทำงานของเราเราต้องมาทำต่อจากการที่มีพื้นเนี่ยเราจะต้อง protect ของของลูกค้าให้เป็นอย่างดี ไม่ให้เขาเกิดความเสียหาย ดังนั้นการดูแลรักษาพื้นเดิมของลูกค้าให้ยังคงสภาพเดิม และเรายังทำพื้นที่ใหม่เนี่ย on top ของมันให้อย่างเรียบร้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆค่ะ จุดต่อไปก็คือเสานะคะ การที่เราออกแบบเสามาครอบพื้นที่ เนื่องจากว่าที่นี่ถ้าสังเกตคือดูจากด้านบนคือที่นี่เดินระบบแบบ loft นะคะ การเดินระบบแบบ loft เนี่ยมันจะมีการโชว์ท่อไฟต่างๆ มากมาย ในระยะ eye level เนี่ยเราอยากจะคลุมความไม่เรียบร้อยของท่อเหล่านี้ โดยการที่เราจึงทำ build เสาต่างๆ มาให้ดูแล้วกลืน แล้วทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยไม่เห็นถึงงานระบบ นี่คือไอเดียของ Interior ที่จะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ค่ะ แล้วในเรื่องของการใช้งานไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เราออกแบบให้ทุกๆ อย่างสามารถใช้งานได้หลาย ๆ ประโยชน์เลย แผงตัวนี้ที่เลื่อนได้ไม่เพียงเป็นเพียงแค่แผง partition เพื่อกั้นพื้นที่ให้รู้สึกว่ามันมีสัดส่วน แต่มันยังสามารถที่จะเขียนนะคะได้ทั้งสองด้าน ที่นี่เราเน้นความแข็งแรงทนทานมากนะคะ ดังนั้นเราในการติดตั้งเราจะต้องวาดแบบว่ายึดโครงสร้างเหล็กยังไง คนมาใช้งานจริงแล้วจะต้องไม่เกิดอันตราย แล้วจุดต่อไปนะคะที่สามารถเน้นย้ำได้เลยว่าทำไมที่นี่จึงจะสวยแบบนี้ไปอีกนานๆ ใต้เบาะรองนั่งตรงนี้เรานั่งทำงาน สามารถที่จะมีปลั๊กไฟนะคะที่จะใช้ทำงานต่างๆได้ ใต้บานเหล่านี้นะคะยังเป็นที่เก็บของเก้าอี้สตูลต่างๆ ที่เรายกมาใช้เรามีที่เก็บให้มัน ดังนั้นนี่เลยค่ะ คือเคล็ดลับว่าทำไมที่นี่จึงสวยเรียบร้อยได้อยู่ในระยะยาวด้วย การเป็น soft close นะคะ การเลือกวัสดุที่แข็งแรงทนทาน ต่อการใช้งานของคนหมู่มาก ดังนั้นทุกอย่างเราก็ต้องใช้วัสดุที่ทนทานในระยะยาวด้วยค่ะ เพื่อตอกย้ำไอเดียของการออกแบบแบบ sustainability และความ well-being ที่ดีของพนักงานนะคะ เรื่องแสงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เราจะให้ความสำคัญกับทุกๆ จุดที่เป็นมุมแสง แล้วเราต้องทำ test report ส่งกับทาง SMC นะคะว่าพนักงานจะทำงานได้สบายสายตา ด้วยระบบแสงสว่างของที่นี่ต้องได้มาตรฐานที่ไม่ทำลายสายตาของพนักงานทุกๆ คนที่ใช้งานในพื้นที่แห่งนี้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเทคโนโลยี wise ของที่นี่นะคะก็คือม่านค่ะ ที่สามารถที่จะ control ด้วยระบบไฟฟ้า ทั้งการ control ชุดเดียว และ control รวมทั้งหมดให้ขึ้นลงได้พร้อมๆกัน และด้วยมาตรฐานของญี่ปุ่นนะคะ ที่จะต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัย แข็งแรงและทนทานนะคะ สังเกตได้จากอะไรบ้าง ดูการลดเหลี่ยมมุมค่ะ นี่คือสิ่งที่เราใส่ใจในรายละเอียด ฐานเหล็กต้องไม่โยกแข็งแรงและไม่ทำลายพื้น และรวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุลามิเนตในการปิดผิว จะเป็นวัสดุ hygiene ค่ะ ผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยจะทำลายเชื้อโรคได้เองใน 24 ชั่วโมง นี่เป็นเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยที่ญี่ปุ่นให้ความสำคัญค่ะ แล้วเห็นจุดไฮไลท์ด้านหลังนี้ไหมคะ นี่ก็คือจุด center ของ area นี้นะคะ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีด้วยว่าเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ นั่นตอบโจทย์คำว่า Training Center ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเรานั่งนะคะ เราใช้ลักษณะของทรง curve กลม เพื่อให้ด้านของธุรกิจแล้วเนี่ยไหลลื่นนะคะ ไม่ติดขัดสะดุดนะคะ ดังนั้นการมีต้นไม้ใหญ่ด้านบนก็เหมือนให้ความร่มรื่นกับพนักงาน จึงเป็นทั้งความหมายที่ดีของการมีจุดที่นั่ง center ตรงกลางตรงนี้ และด้านของฮวงจุ้ยที่จะทำให้เสริมธุรกิจให้เติบโตไปได้ไกลๆอีกนานๆด้วยค่ะ และ detail ความใส่ใจไม่มีเพียงแต่แค่เรื่องของการดีไซน์นะคะ แต่เรื่องของการตรงตาม CI ของลูกค้า First Chapter เราก็ให้ความสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของกราฟิกต่างๆ เราจะต้องผ่านมาตรฐานการ approve นะคะว่าทั้งสีทั้งฟอนต์นะคะถูกต้องของหลัก SMC รวมไปถึงเรื่องของการเลือกต้นไม้ต่างๆ ที่จะมาประดับ prop ต่างๆ ในพื้นที่นี้ก็ต้องเสมือนจริง และสร้างบรรยากาศของพื้นที่ Training Center เหล่านี้ ให้เป็นพื้นที่ของความสดชื่น การมีชีวิตชีวาของพนักงานทุกคนค่ะ
มันช่วยให้เราได้ผ่อนคลายแล้วก็แบบ ทำงานได้แบบว่าปลอดโปร่งมากขึ้นเนาะ
ต้องขอบคุณบริษัทนะคะที่ให้ความสำคัญกับบรรยากาศ การสร้างบรรยากาศในการทำงานนะคะ มีกาแฟให้ดื่มนะคะ แล้วก็รูปแบบของโต๊ะที่หลากหลายไม่จำเจรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานมากขึ้น
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รู้สึกแบบปลอดโปร่งแล้วก็สวยงามมาก
เรายอมที่จะลงทุนกับการสร้าง co-working space ให้มีความหลากหลายขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องมองหาซัพพลายเออร์ที่มีความสามารถแล้วก็เป็น professional เพราะฉะนั้นเราก็พยายามสรรหาที่เราคิดว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ แล้วก็สามารถที่จะทำงานในส่วนนี้ให้เราได้ ก็เลยมาเจอ First Chapter นะคะ เราได้เห็นผลงานจากทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เราได้ไปดูกับบริษัทคู่ค้าของเรานะคะ แล้วก็ได้มีการแนะนำบริษัท First Chapter หลังจากได้ดีลกับทางผู้บริหารของทาง First Chapter เนี่ยก็ตรงกับตามคอนเซ็ปต์ที่เราได้กำหนดเอาไว้ รวมถึงการส่งมอบงานเนี่ย First Chapter สามารถที่จะส่งมอบงานให้เราได้ตรงตามเวลาที่เราต้องการ First Chapter เนี่ยไม่ใช่เป็นบริษัทที่ถูกที่สุด แต่สามารถที่จะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบริษัท SMC
รอยยิ้มของลูกค้าคือพลังในการคิดสร้างสรรค์งานของเรา First Chapter ไม่ใช่แค่ดีไซน์สวย ฟังก์ชันดี แต่ยังมีstory อยู่ในงบจบในเวลาค่ะ